ที่นี่เลยนะฮะทำไมถึงชื่อนี้ล่ะ
ค่ะ
นี่คือทุเรียนไซส์มินินะครับ
นี่
ลักษณะคล้ายพันธุ์พวงมณี แต่ว่าลูกเนี่ยเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะเลยนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีชื่อทุเรียนพันลากขา
หรอ
ใช่เขาปลูกไว้เพียง2ต้นแป้ง
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่สวนของคุณศิวพลอยบารมีอัศวบวรนะครับ
ค่ะ
ในตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนั่นเอง
ใช่ค่ะคุณศิวพลอยนะคะบอกว่าปลูกทุเรียนนะคะหลายสายพันธุ์เลยบนพื้นที่ 40 ไร่หนึ่งในนั้นก็คือทุเรียนพันธุ์ลากขา 2 ต้นซึ่งได้มาจากทางใต้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนั่นเองนะคะปีก่อนเนี่ยเริ่มออกผลแต่ว่าไม่มากพอมาปีนี้มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นจุดเด่นเลยก็คือไม่เหมือนใครกินแล้วจะรู้สึกมึนๆกลุ่มๆอย่างนี้
โอ้ ทุเรียนเมา
เหรอ
ใช่
แต่ว่าเขาเปลี่ยนเหรอ
ใช่ใช่มึนมึน
คล้ายๆกันปะ
มึนมึน คล้ายๆน่าจะคล้ายๆอ่ะ
เหรอกินแล้วจะกลุ่มๆเงี้ยเหรอ น่าสนใจไหม
อ๋อถึงได้ลากขาไงคะ
ใช่นี่เลย <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วเมื่อลองโพสต์ลงโซเชียลนะคะมีคนสนใจเพียบเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของสวนพร้อมกันเนาะ
ได้
ไป
ก็ลากขานะคะ เป็นทุเรียน น่าจะมาพันธุ์นี้น่าจะมาจากทางใต้อะค่ะ แล้วก็ รสสัมผัสเขาเนี่ยค่ะ มันจะกินแล้วเราจะรู้สึกเหมือนเรากินไวน์อะไรเงี้ย ประมาณแบบเรากินไวน์มันก็จะ กินแล้วก็จะเหมือนหูร้อนๆมีกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วถ้าเราเหมือนถ้ากินมากเกินไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบเมาแต่ไม่ได้เมาเยอะนะคะ ก็จะเมาแบบอ่อนๆพอดีพอดีกลุ่มๆเพลินๆได้ค่ะ
เพลินๆเขาบอกอย่างนี้
เพลินเพลิน
ใช่ <laughs> กินไปกลุ่มๆเพ
<laughs> เอาแล้วสายเพลินเพลินมาแล้วเดี๋ยวตามหากันสะบัดละ
ลินๆ ใช่
นี่
ใช่เขาบอกว่าถึงจะได้รับความสนใจมากนะคะแต่ว่าไม่ขายแล้วก็ไม่ส่งเสริมให้ปลูกว่า <laughs> แต่จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้สนใจมาลองชิมรสชาติทุเรียนลากขาด้วยตัวเองที่สวนแห่งนี้นะคะสนใจสามารถติดต่อได้ที่
จ้ะ
Facebook พลอยจันทร์คาเฟ่ทุเรียนนะคะนี่เลย
นะอ๋อมาจากทางใต้นะครับแล้วก็ไปปลูกที่ตราดนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ หรอ
ก็
พ่อเคยกินไหม
ไม่เคยแต่เขาบอกอธิบายรสชาติมาก็คือมันจะมีเหมือนมีแอลกอฮอล์ใช่ป่ะกินเข้าไปแล้วหูมันจะร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันไม่มีไม่เกลือนะพันเนี้ย
ไม่เคย
แต่เชื่อเถอะ
หรอ
สายเพลินตามหากันนะตอนนี้
<laughs> ใช่ใช่
นะครับกึ่มกรึมกึ่มกรึมนะครับ
กลุ่มๆ นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะไปดูเรื่องราวของสาวสุพรรณบุรีนะคะตอนนี้นะคะเขาได้ลาออกจากงานแล้วก็กลับมาที่บ้านเกิดนั่นเองนะคะทำโคกหนองนานะคะตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะนี่เลยนะคะที่นี่นะคะก็คือโคกหนองนาโมเดลนะคะตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นที่ 3 ไร่ที่บ้านต้นตาล ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ จากฝีมือของคุณดิวนันทวันนะคะ ซึ่งเขาได้เล่าว่าหลังจากที่เรียนจบที่ปริญญาตรีก็ได้ทำงานประจำที่กรุงเทพ 3 ปีก่อนเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะลาออกกลับบ้านเกิดสุพรรณบุรี แล้วก็มาเป็นเกษตรกรนั่นเอง เพื่อที่จะได้นำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยแหละ มาแปรรูปเพิ่มมูลค่า ก็จะมี กล้วยม้วนนะคะ มีกล้วยหนึบ กล้วยตากอบนะคะ แล้วก็ชาเกสรบัวหลวงนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังมีลอดช่องชื่นใจนี่
เส้นสดจะสิ
ใช่ เป็นเส้นสด เขาจะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเลย ล่าสุดนะคะ ชวนผู้สูงอายุในชุมชนปลูกผักปลอดสารกินเอง แล้วก็นำไปขายเพื่อสร้างรายได้อีกด้วยนะคะ
ดีเนาะเวลาทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะครับก็แบ่งปันความรู้กันกระจายความรู้กันน่ะ
ค่ะ
นี่ก็พยายามให้กับคนรอบข้างอะเนาะ
ใช่ใช่กระจายรายได้
ช่วยกันปลูกผัก ปลอดสารด้วยอะไรด้วยนะครับค่อยๆเริ่มกันไป
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะปลอดสารพิษได้นะครับต้องมี1ต้องนับ1ก่อนแล้วมันถึงจะมี2มี3ได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เป็นต้นคิดด้วยนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คอินที่เจดีย์ลอยฟ้าเป็น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
unseen ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่โอ้โหเห็นไหมธรรมชาติสร้างสรรค์แบบนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่แบบว่าสงบเงียบจริงๆนะครับ
อืม
เหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากๆเลยครับ
ค่ะ
ความสวยงามของเจดีย์ลอยฟ้านะครับที่อุทยานธรรมเขานาในหลวงนะครับ
ค่ะ
ทำให้ได้รับการคัดเลือกเป็น unseen แห่งใหม่ของไทยเรา อุทยานธรรมเขานาในหลวงเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ตำบล ต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะเป็นสำนักสงฆ์ที่มีความสงบและร่มเย็นท่ามกลางป่าเขาเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็สายบุญสายธรรมเนี่ยนะครับบางทีแล้วเนี่ยต้องการไปหาสถานที่สงบสงบไหว้พระทำสมาธิสักครู่สักระยะหนึ่ง5
ค่ะ
นาที10 นาทีเนี่ยก็ได้บุญแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่อยากนำเสนอที่นี่จริงๆ
ค่ะ
โดยเจดีย์ลอยฟ้าเนี่ยนะครับก่อสร้างด้วยศิลาแลงจากเมืองกำแพงเพชรนะครับ ภายในพระเจดีย์เนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะฮะและนอกจากนี้ก็ยังมีซุ้มประตูโบราณแบบ 9ยอด
ค่ะ อืม
ซึ่งสวยงามมากๆเลยครับเวลาที่แสงอาทิตย์สาดสีทองลงมาตกกระทบเนี่ยนะครับคุณจะได้แบบความสวยงามมากๆแล้วถ้าถ่ายรูปตรงนั้นได้ทันนะครับคุณจะเก็บภาพบรรยากาศที่สวย
โอ้ ใช่
ถึงเราไม่ถ่ายรูปกลับมาถ้าเราได้เห็นภาพตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณจะมีรอยยิ้มขึ้นบนใบหน้าเลยอัศจรรย์จริงๆนะ
ค่ะ
สถานที่ที่มีความสงบร่มเย็นแบบนี้นะครับแล้วยิ่งมีพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานอยู่เนี่ยครับลองก้าวขาเข้าไปดู
ค่ะ
จะมีความร่มเย็นจริงๆ
จริงค่ะคุณพ่อ
อัศจรรย์นะฮะ
สวยมากนะคะ